สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังคลิปของผมนะครับ และมีการคอมเมนต์พูดคุยกัน และมียอดวิวค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับ เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ การคราฟนั่นเองนะครับ ก็ผมอาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการคราฟมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ อันนี้ผมคิดเองเลยนะ ว่าทุกๆคนอาจจะยังไม่รู้ มาเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าคราฟการคราฟเนี่ย มันมันวุ่นวายขนาดที่ผมจะต้องทำคลิปเลยอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราเรามาดูกันดีกว่า มา การคราฟนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็น่าจะคล้ายๆกับหลายๆเกมนะครับ ที่น่าจะมีการคราฟแบบ สองระบบด้วยกัน ซึ่งระบบแรกของการคราฟคือการคราฟปกตินะครับ ทางซ้ายมือคือการคราฟปกติ และทางขวามือนะครับ คือการคราฟแบบผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะครับ เรามาดูการคราฟแบบธรรมดากันก่อนดีกว่านะครับ ว่าการคราฟแบบธรรมดาข้างในเนี้ยมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับการคราฟแบบธรรมดานะครับ ผมบอกก่อนนะครับว่าการคราฟแบบธรรมดาไม่ว่าจะเป็นอาวุธ อุปกรณ์สวมใส่หรือว่าชุดป้องกันเองก็ตามนะครับ การคราฟแบบธรรมดาสามารถคราฟสูงสุดได้แค่อุปกรณ์สีฟ้านะครับ และเป็นสีฟ้าที่ tier ต่ำด้วยนะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ จะได้แค่สีฟ้าแล้วก็เป็นสีฟ้าแค่ที่ tier ต่ำด้วยนะครับ ประมาณนี้นะ ทีนี้อ่ามาถึงตรงนี้แล้ว <coughs> ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้สำหรับคนที่ไม่เคยเล่นเกม Night Crow เลย อันนี้คือ ปีกนะครับ อุปกรณ์ที่เอาไว้ติดปีกบินนั่นแหละ ติดปีกเราเรียกว่าติดปีกนะ การที่เราจะมีอุปกรณ์ปีกเนี่ย ปีกช่วยอะไรนะครับ หลักๆมันจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นั่นเองนะครับ ซึ่งสีฟ้าเนี่ย มันก็นั่นแหละ ก็ไม่ได้การันตีหรอกว่าจะได้สีฟ้านะ มันก็ยังสุ่มสีขาวสีเขียวให้เราอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการคราฟปีกนะครับ ซึ่งการคราฟ สีม่วงเองก็จะเพิ่ม วัตถุดิบเพิ่มขึ้นมานะครับ สีทองเองก็เพิ่มขึ้นมาเพียบเลยนะครับ สามารถคราฟได้ อันนี้ก็จะเป็นกล่องฟ้านะครับ กล่องฟ้าเนี่ยน่าจะเอาเศษปีกฟ้าที่แบบเราไม่ได้กดยัดให้ตัวเอง หรือว่าเป็นปีกฟ้าซ้ำเองก็ตามนะ ก็เอามาคราฟเพื่อเอามาทำกล่องน้ำเงิน กล่องน้ำเงินให้อะไร กล่องน้ำเงินก็ให้สีฟ้า การันตีนั่นเองนะครับ อ่า ก็ดีนะ บางทีเราได้ปีกฟ้าซ้ำแล้วเราอยากได้ปีกใหม่ เราก็เอามาคราฟทำกล่องแล้วก็มาเปิดเอาก็ได้นะ ก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับ อันนี้นะครับ สีม่วงเองก็ถ้าเราได้สีม่วงซ้ำนะครับ ก็มาทำกล่องสีม่วง ก็จะได้มาเปิดสีม่วงอันอื่นนั่นเอง ก็ดีนะ เพราะปีกเนี่ยไม่สามารถเอามาแบบผสมได้นะครับ ผมบอกก่อน ซึ่งเวลาเราได้ซ้ำมาเนี่ย พวกไอ้เลเวลสีขาวสีเขียวอะที่ผมเล่นในเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่รู้ว่ามันทำยังไงจริงๆนะ อ่า แต่สีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยรู้แล้ว เราเอามายัดกล่อง แล้วก็เอามามาสุ่มอีกทีหนึ่งว่าจะได้ซ้ำหรือไม่ซ้ำนะครับ อันนี้ผมคิดเองนะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ดูจากภาพมันน่าจะใช่แหละเนาะ ทุกคนก็คิดอย่างนั้นใช่ไหม <laughs> โอเคสำหรับอันต่อไปกล่องม่วงนี้นะครับก็ เอากล่องน้ำเงินเมื่อกี้ที่เราเอาปีกน้ำเงินมาครับ นะครับหลายๆอันเนี่ย มารวมสี่กล่องครับเพื่อได้กล่องม่วงกล่องม่วงได้อะไรก็ เอาสีน้ำเงินมาลุ้นนะครับว่าจะได้ สีม่วงไหมนั่นเองนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสได้สีน้ำเงินนะครับ อ๋อสีทองก็เหมือนกันเราก็เอาสีม่วงมานะครับ สี่อันมาเผื่อจะได้สีทอง นั่นเองนะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างจะยากพอสมควรนะ ส่วนลูกแก้วนี้ก็เอาไว้คราฟกล่องนี้นั่นเองนะครับ ผมพูดเยอะไปไหมเจาะเจาะลึกเกินไปหรือเปล่า คงไม่เนาะ คิดจะได้นานๆหน่อยนะ อันนี้พวกนี้ผมไม่รู้เอาไว้ทำอะไรนะครับผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะส่วนพวกนี้นะครับน่าจะหามาจากการตีบอสนะครับผมการลงดันตีบอสนะเป็นบอสกิลรู้สึกน่าจะใช่นะครับ ลงดันบอสกิลนะครับซึ่งผมเองไม่ได้มีประสบการณ์ในการลงกิลของเกาหลีนะ เพราะไม่รู้เขาลงกิลกันตอนไหนนะครับ ส่วนกล่องพวกนี้ เองก็หาคราฟได้นะ ซึ่งไปหามาจากการซื้อนะครับ <laughs> ซื้อกล่องนะฮะแล้วก็มาคราฟเพื่อให้มันได้ตีบวกได้มากขึ้น มันก็จะตีบวกได้มากขึ้นเห็นไหมมันก็จะได้กล่องพวกบวกสี่มาเห็นปะ ก็ดีนะอ่าพวกนี้นะแต่ละอย่างนะห้าอย่างนี้นะครับ การคราฟถัดไปครับนี่คือการใช้วัต วัตถุดิบในการ อ่าคราฟอาวุธคราฟอุปกรณ์ต่างๆเอามาคราฟเป็น สิ่งของที่เอามายัดสมุดเพื่อได้ ซี พี เฉยๆนะ status มีไหม ไม่รู้ครับไม่แน่ใจแต่ส่วนตัวผมเองก็เอาทำยัดไปเยอะเหมือนกันครับเพราะว่า ตอนนั้น ซี พี ผม ยังไม่แตะหนึ่งแสนแล้วผมก็ยัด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 ให้มันถึงหนึ่งแสนนั่นเองนะก็เลยยัดลงไปนะครับ ส่วนการ craft ตรงนี้นะครับจะเป็นการ craft ผมเรียกว่า rune แล้วกัน rune เขียวเนาะมันอยู่ตรงไหนนะครับมันอยู่ตรง ตรงนี้นะครับเป็นการปลดล็อกเลเวลสามสิบ สามสิบห้านะถึงจะมีการยัด rune นี้นะครับ ผมเรียกว่า rune นะแต่ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกว่าอะไร นะครับเนี่ยสองสามอย่างเนี้ย ซึ่งสองอย่างนี้มันไม่เหมือนกันนะ นี่เป็น rune อีกแบบหนึ่งเป็นรูปตัวคล้ายๆตัว G ส่วนอันนี้จะคล้ายๆกับตัว U ไม่ใช่ตัว U กับหัวอะไรแบบนี้นะโอเคทีนี้มาต่อกันดีกว่าการคราฟนะครับธรรมดา ทำไมผมถึงพูดถึงพวกพวกนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเศษพวกนี้ผมไม่รู้ว่ามันหามาจากไหนเลยนะครับ ก็เขาบอกว่าไปตีบอสนั่นแหละไปตีบอสบอสกิลครับซึ่งตรงเนี้ย ต้องรอ global เปิดอีกทีครับถึงจะ หามาคราฟได้หรือซื้อตามตลาดเลยก็ก็ได้เหมือนกันนะครับส่วนสีฟ้านะครับก็คราฟจากสีเขียวเศษสีเขียวส่วนสีม่วงก็คราฟจากเศษสีฟ้านั่นเองนะครับส่วนอันต่อไปอันนี้นะครับ การคราฟ อันนี้นะครับสามารถคราฟได้โดยที่จะมีเกล็ดหิมะเกล็ดหิมะ หาจากไหนนะครับเกล็ดหิมะผมเคยพูดตอนไลฟ์สดไปแล้วนะครับคุณจะต้องมีเลเวล ห้าสิบ นะครับ หรือคุณไม่ต้องถึงก็ได้ถ้าคุณสามารถตี monster level ห้าสิบได้นะทำ quest ประจำวันนั่นเอง อ่า quest ประจำวันอันนี้นะครับ ก็จะเป็น quest level ห้าสิบนะครับ ซึ่งคุณทำแล้วคุณจะได้เศษเกล็ดหิมะนี่มานั่นเอง เพื่อเอามา craft อ่า rune ที่ผมบอกนะครับ อ่าอันนี้ผมบอกก่อนนะครับ เพราะเผื่อคนแบบมาหากันว่าไปหาเศษนี้มาจากไหน เพราะว่าไอ้ rune เนี่ยมันจะใช้ตอนเลเวลสี่สิบห้า <laughs> ซึ่งแต่ไอหิมะเนี่ยมันหาได้ตอนห้าสิบคุณก็จะหามันไม่เจอว่ามันไปอยู่ตรงไหนใช่ไหมล่ะ ก็บอกก่อนเลยประมาณนี้นะ ส่วนใบพวกนี้จะเป็นใบ craft เปลี่ยนอาชีพนะครับ ซึ่งไอเศษพวกนี้ หายากมากๆนะครับ อันนี้สามารถแลกได้ตาม เอ็น พี ซี แต่ว่าแลกได้แค่สามครั้งต่ออาทิตย์หรือต่อวันไม่รู้ครับ หรือต่อเดือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้จำไม่ได้ ไม่ไม่ได้จำไม่ได้แต่ผมไม่เคยดูนะ ส่วนตรงนี้ผมไม่รู้ว่าหาจากไหน ก็มันก็แลกจากเหรียญกิลได้ แต่ว่ามันใช้โหบานเลยอะ แล้วผมเองหาเหรียญกิลไม่ค่อยได้ เพราะว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับกิลมากเท่าไหร่ในเซิร์ฟเกาหลีอะ อืม แต่ว่าเซิร์ฟ เซิร์ฟ global เข้าเนี่ยผมไม่รู้ว่ากิจกรรม อ่าการการมีส่วนร่วมเนี่ยมันจะได้เศษชิ้นส่วนกิลเยอะหรือเปล่า ถ้ามันได้เยอะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะสำหรับการเปลี่ยนอาชีพนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ โอเคอันนี้ขอข้ามเลยแล้วกัน อันสุดท้าย อันนี้เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนเนาะ มันก็ยังไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ผมจะพูดที่มันสำคัญสำคัญก่อนนะ อันนี้ผมขอ craft หน่อยแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้เป็นการ craft ที่เอาไว้ช่วยในเรื่องของระบบธาตุนะครับ หลักๆ ระบบ craft ธรรมดาก็ประมาณนี้นะ เออเหลืออีกอันนึง อันนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ระบบ craft แบบธรรมดา ผมอยากให้ทุกคนนะครับ ทุกๆ ครั้งที่มีการอัปเดตนะครับ เข้ามาดูกันหน่อยนะ มันจะมี มันจะเปลี่ยนไปทุกๆ ครั้งที่มีการอัปเดตนะครับ ซึ่งสำคัญมากๆนะครับ เนาะ ตรงนี้เข้ามาดูกันบ่อยๆนะครับ ข้างล่างนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ อืม ส่วนตรงนี้จะเป็น สิ่งที่เราอยากได้ เราก็ติ๊กดาวนะครับ อย่างเช่น อยากได้คาถานี้ติ๊กดาว มันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ แค่นั้นเอง ไม่อยากได้ก็ติ๊กออกนะครับ ทีนี้เรามาดูการ craft แบบมืออาชีพนะครับ การ craft แบบมืออาชีพเนี่ยจะมีอยู่ เนี่ยหัวข้อข้างบนจะมีอยู่ห้าหัวข้อเนาะอ่ะสี่หัวข้อแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นการที่เราจองของนั่นแหละ หัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับจะเป็นนักดาบ ดาบสองมือดาบใหญ่ แล้วก็เป็นหอกนะครับ แล้วก็มีดาบโล่แล้วก็ดาบคู่ด้วยนะครับ คนที่เล่นอาชีพเหล่านี้ก็มาเลือกปลดล็อกตรงนี้นะครับ เวลาปลดล็อกก็กดตรงนี้นะครับ ส่วนทางนี้เลยแล้วก็ใช้เพชรสองร้อยในการปลดล็อกนะครับ ซึ่งเราสามารถปลดล็อกได้แค่อย่างละแถวให้เราเลือกเอานะ เพราะผมผิดพลาดมาแล้ว ส่วนตัวผมเคยปลดล็อกอันที่สามนี่นะครับ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับพระใช่ไหมล่ะ ผมก็ปลดล็อกไปแล้วสองร้อยทีเนี้ย ผมอยากได้ของนะครับ ที่มันต้อง craft อย่างเช่นผมอยากได้สร้อยอย่างเงี้ย ผมจำได้ผมอยากได้สร้อย ผมก็เลยเก็บเพชรนะครับสองร้อยเพื่อมาปลดล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ พอผมปลดล็อกปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ อันที่สามเนี่ยครับผมหายไปเลยครับโดน reset ใหม่หมดเลยผมมาเริ่มใหม่ตรงนี้นะครับผมไม่ได้อ่านตอนแรกมันบอกว่าถ้าเราจะเปลี่ยนล็อกเป็นล็อกอื่นอ่ะ ผมไม่ได้อ่านว่า มันจะ reset อันเก่าพอผมไม่ได้อ่านปุ๊บอันเก่าผมโดน reset หมดเลยนะคุณมาเริ่มใหม่แบบนี้นะผมเริ่มใหม่นะเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ผมเริ่มใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้น คุณก็เลือกให้ดีว่าคุณจะ craft แบบมืออาชีพในล็อกไหนนะซึ่งผมเองเนี่ยเลือกล็อกที่สามถ้า global เปิดผมจะเลือกล็อกสามนะเพราะว่า ล็อกเนี้ยเราอ่ะอยากจะ craft ใช่ไหมเราสามารถมา craft มันได้อยู่แล้วโดยมีวิธีอยู่วิธีหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะว่าเป็นวิธีอะไรส่วนใหญ่วัตถุดิบก็จะแยกกันนะครับส่วนใหญ่พวกวัตถุดิบพวกเนี้ย หินอย่างเงี้ย มันจะมาอยู่ของนักดาบนะครับ เนี่ยใบใบสีแดงอย่างเงี้ยก็มาอยู่ของนักดาบนะครับก็แต่ละอาชีพนะครับมันก็จะมีของแต่ละอย่างที่มาอยู่ของอาชีพเนี่ยหนังก็จะมาอยู่ของนักธนูเห็นไหม ใบคราฟสีเหลืองก็จะมาอยู่ของนักธนูของของพระเองก็เหมือนกัน ก็ เนี่ยสิ่งต่างๆเนี่ยพวกเนี้ยพวกหินดินน้ำมันเนี่ยก็จะมาอยู่กับ ผมไม่รู้เรียกดินน้ำมันหรือเปล่าเนี่ยไอเศษหินเนี่ยก็จะมาอยู่กับพระนะครับใบสีฟ้าก็อยู่กับพระ แล้วพวกใบอย่างเงี้ยมันสำคัญยังไงทำไมมันอยู่กันหลายอาชีพจังอะมันสำคัญอย่างนี้ครับ ผมอยากได้อาวุธฟ้าอันนี้แล้วกัน ผม มีใบฟ้าแต่ผมไม่มีใบม่วงซึ่งพระคราฟใบม่วงไม่ได้ใบม่วงอยู่ที่ไหนล่ะครับใบม่วงก็อยู่ที่อันที่สี่นี่ไงครับที่ผมโดดเข้ามาซึ่งใบสีม่วงอยู่ไหนเอ่ย เหมือนจะอยู่ที่นี่แหละไหนอ่ะ อ่าเห็นไหมนี่ไง ใบม่วงมันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ ซึ่งแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ปลดล็อกบล็อก ช่องฝั่งนี้เราจะคราฟได้ยังไงนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับถ้าเราไม่ได้ปลดล็อกช่องที่เรา ไม่ได้ปลดล็อกเนี่ยเราจะสามารถคราฟของเหล่านั้นได้ยังไงนะครับซึ่งตอนแรกผมไม่รู้ ซึ่งมันมีการลงทะเบียนนั่นเองนะครับยังไงนะครับอย่างเช่น อ่า อ่าใบสีม่วงนี้ละกัน มันจะมีปุ่มสีทองเนี่ยคือ สามารถกดคราฟได้เลยเนี่ยผมมีของทุกอย่างแล้วผมสามารถกดคราฟได้เลยนะครับ กับสีเขียวคือการลงทะเบียนนั่นเอง การลงทะเบียนคืออะไรเดี๋ยวผมไปดูก่อนผมพาไปดูก่อนนะการลงทะเบียนก็คืออันนี้นะครับอันนี้ อันที่สามนะครับการคราฟแบบลงทะเบียนเห็นไหมครับ อันนี้คือคราฟแบบส่วนรวมนะไม่รู้ใครคราฟไว้เราสามารถมากดซื้อได้มั้งผมคิดว่าอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน คิดว่าซื้อได้แล้วคนที่ขายได้เพชรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ไม่รู้นะแต่ส่วนใหญ่ผมคราฟแบบส่วนตัวเพื่อมาอยู่ช่องนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะ การคราฟแบบส่วนตัวยังไง เอางี้ดีกว่าตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรที่อยากได้แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าการคราฟนะครับแบบมืออาชีพจะมีอยู่สามระดับด้วยกันนะครับจะมีการคราฟแบบผู้ฝึกหัด ผู้ฝึกสอนแล้วก็คราฟแบบผู้เชี่ยวชาญณตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้เนี่ย ยังยังไม่มีนะใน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 คลาสอาชีพในช่องอื่นนะครับยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวพามาดู ขวด อี เอ็กซ์ พี ก่อนแล้วกันนะครับ ขวด อี เอ็กซ์ พี เนี่ยอย่างเช่น ตอนนี้ขวดนี้สามารถผมสามารถ craft ได้นะครับ เป็นขวด รี status ค่าความเชื่อนะครับ แต่ว่าขวดนี้สามารถ craft ได้เมื่อคุณมีความเชี่ยวชาญระดับเริ่มต้นนั่นเองนะครับ และทีเนี้ย ถ้าเราอยากจะ craft ขวด อี เอ็กซ์ พี ล่ะ อยาก craft ขวด mana ไง ในเมื่อความเชี่ยวชาญเราไม่ถึง อย่างขวด อี เอ็กซ์ พี เขาเอาความเชี่ยวชาญระดับผู้ฝึกสอน และขวดขวด mana เอาระดับเชี่ยวชาญ แล้วผมจะ craft ได้ไหม ก็เห็นคุณเห็นนี่ไหมครับ ลงทะเบียนได้เหมือนกันเห็นไหม ถึงถึงความเชี่ยวชาญผมยังไม่ถึง แต่ว่าผมก็ลงทะเบียนได้นะครับ แต่ว่าเราก็แค่จะเสียเพชรนั่นเอง เสียเพชรเท่าไหร่ผมลองเป็นขวด อี เอ็กซ์ พี แล้วกัน ซึ่งผมบอกก่อนนะครับ ระดับการ craft เนี่ย จะมีระดับสีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีทองนะครับ การ craft สีฟ้าถ้าเรา craft ได้เราก็จะได้ขวดเดียว สีม่วงถ้าเรา craft ได้มีโอกาสติดได้สองขวดนะครับ แล้วก็ craft แบบสีทองก็มีโอกาสได้สามขวด ซึ่งผมได้ระดับ craft craft แบบสีทองมาแล้วนะ ได้ตั้งสามขวดเลยนะครับ กด craft ครั้งเดียวนะ ซึ่งทีนี้ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนกันผมมีเพชรสิบเก้าเพชรพอดี สามารถ craft ให้ดูได้นะครับ ก็ลงทะเบียนกดลงทะเบียนนะครับ อันนี้คือส่วนรวม อ่าลงทะเบียนส่วนรวม อันนี้คือลงทะเบียนส่วนตัวนะ ซึ่งผมทำส่วนตัวประจำเพราะผมไม่อยากให้ใครนั่นเอง <laughs> ก็กด ลงทะเบียนไปเลยนะครับ ก็เรามารอรอนะครับ ว่าเดี๋ยวให้มันขึ้นก่อน ตอนนี้มันยังไม่ขึ้นนะ ซึ่งเมื่อกี้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันนานนะ แปลกๆนะครับ ผมก็เลยไปยกเลิก ยกเลิกแล้วเพชรคุณหายนะหนึ่งหนึ่งเพชรเลยนะ ผมเพิ่งเพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ อ่ะเอาใหม่แล้วกัน เมื่อกี้ผมอาจจะไปกดสีทองนี้ก็ได้ ขอผมกดสีน้ำเงินเหมือนเดิมแล้วกันนะ จะลงทะเบียนติดหรือเปล่านะครับ อ่า ทันทีเลยนะครับ ถ้ากดสีน้ำเงินลงทะเบียนติดไวมาก ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะครับ ก็นี่นะครับ จะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ว่าเราลงทะเบียนผ่านแล้วได้มาหนึ่งขวดนะครับ ปึ้ง ได้แล้วนั่นเองได้หนึ่งขวดนะครับเอ๊ะแล้วคราวแล้วผมได้สามขวดได้ยังไงอะ หรือว่ามันเป็นการฟลุกหรือผมไปกดสีทองอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นี่นะครับผมก็ได้ขวด อี เอ็กซ์ พี มาแล้วนั่นเองนะครับ เอ่ยนี่เห็นไหมครับ ครับสำหรับระบบคราฟนะครับ ประมาณนี้นะ ถ้าใครยังไม่รู้นะครับ อ่า ผมก็ทำให้ดูได้เท่านี้นะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆ อันนี้ผมก็ไม่ได้เจาะลึกนะครับ ก็เดี๋ยวลองให้ทุกคนก็ลองไปศึกษาเองดูก็แล้วกันนะครับ อ่ะแถมครับแถม แถมหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า quest ประจำวัน auto ยังไงนะครับผมเข้ามาที่ quest นะครับ แล้วก็มากดที่อันสุดท้ายนะครับ อิวอิวนะครับ อ่านว่าอิวอิวนะครับ คุณก็ เลือกสัก quest นะครับ อันไหนก็ได้ แล้วคุณก็ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ให้เป็น คำคำนี้ ทีนี้ quest ประจำวันคุณก็จะ auto ได้เลยนะครับ เนี่ยผมทำหมดแล้ว แป๊บเดียวเสร็จเลย ผมไม่ต้องยุ่งกับเขาเลยนะครับสำหรับ quest ประจำวัน นะครับ ส่วน ข้างล่างคืออะไรนะครับ ข้างล่างนะครับ คุณอย่าลืมรับนะครับ quest ที่เป็น quest ในดันกล่องครับ ถ้าคุณไม่รับมันก็ไม่ได้รับให้คุณนะ ไม่ไม่ใช่ว่าคุณเข้ามาในดันกล่องแล้วคุณไปตีมอนแล้วมันจะมันจะทำรับ quest อัตโนมัตินะไม่ใช่นะ คุณต้องมากดรับ quest ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยกดเลยนะครับ เสียใจด้วยนะ <laughs> ผมเพิ่งมาบอกนะ ก็อย่าลืมกดกันแล้วกันนะครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ คลิปการ craft ก็มีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะ มีใครสงสัยอะไรตรงไหนเนี่ย คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ หรือใครที่รู้อะไรที่มากกว่านี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ เพราะผมเองก็รู้เท่าที่เท่าที่รู้เหมือนกันนะครับ ยังไงก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ